อีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้สอบผ่านก็คือมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปไหว้พระกันนะครับ ไปทางซ้ายของศูนย์สอบ เจอสี่แยกแล้วเลี้ยวขวาเลย
วัด สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาวนารามครับ หรือว่าวัดป่าใหญ่นั่นเองนะครับ ไปไหว้พระขอพรข้างในกันครับ
บรรยากาศของวัดนะครับ สวยงามมากเลย มาครับ เข้าไปข้างในกัน สำหรับพระพุทธรูปประจำวัดนี้นะครับ ก็คือพระเจ้าใหญ่อินแปลงครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวอุบลเองนะครับ เมื่อได้เดินทางมาที่นี่นะครับ ก็จะเข้ามากราบสักการะขอพรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ซึ่งก็เป็นที่เลื่องลือมากเลยนะครับว่าขอพรแล้วได้สมดังใจปรารถนาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การสอบ หรือว่าการงาน เพราะฉะนั้นต้องเข้ามาสักการะท่านให้ได้นะครับ ทำบุญกันต่อครับ เพิ่มแต้มบุญกันหน่อย มีตู้บริจาคหลายตู้เลยนะครับ แล้วแต่ใจเราศรัทธาว่าอยากจะช่วยเหลือด้านใดของวัดนะครับ หยอดไปเลยครับ หยอดทุกตู้ไปเลย จากนั้นนะครับ เราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันต่อที่ด้านหลังครับ นี่เลยครับ มาสักการะท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เพื่อขอพรให้เราประสบความสำเร็จครับ ให้เราสอบได้สอบผ่าน ท้าวเวสสุวรรณก็ดังในเรื่องการงานแล้วก็ความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ ก็ยิ่งต้องมาขอพรนะครับ เพื่อให้เราสอบผ่านสอบได้คะแนนเยอะๆครับ
ก็จุดธูปแล้วก็ผูกผ้าสีแดงไปเลยนะครับ ซื้อมาจากด้านซ้ายนะครับ ตรงที่เป็นร่มสีฟ้า ด้านตรงข้ามกับศาลาใหญ่นะครับ ยังมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็พระราหูตรงนี้นะครับ ก็มาไหว้ให้ครบได้นะครับผม ก่อนกลับนะครับ ขอตีฆ้องเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ